สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้ม กกอกลุงลุงมาเบิ่งในทางหน้าในเครื่องโล่ <laughs> เอ๊ะแต่มันจะเกินผม
แม่โคแม่โค
เออ
เอาดูเอาดูเอาเอาเอาบัดนี้ทางพ่องเนี่ยคือไปกว้านแล้วมัน
อืม
ลอง
ครึ่งล้อนะครับเอฟ
โอ้ย
ซี
อันประธานจะได้เจ้ากี้แล้วมาหยังก็ว่า
โอ้ย
เห็นว่ามันหลวงผู้อื่นบ่มีผู้ใดมาจอดนี่จักคนจะมาจอดหยังอยู่นี่
เพิ่นเห็น ลุงพันธุ์ก็เห็น
ทางนั้นนะ
เห็นว่ามันห่มเนี่ยนะแม่นบอกลุงพันธุ์เนาะเห็นว่ามันห่มเนาะเออ เออบาทนี้
ประมาณจักสิบบาทพุ่นละแก๊กแก๊กแก๊กมัน
โอ
เอาโยม้ดักโยมดัก
บาทนี้ ไปได้พี่น้องเอ้ยยู่ดาบเอาพี่น้องเอ้ยบาทนี้
เพิ่นสิเอาแม่โคบุญดันให้อ่ะ
นั่งโค้งมานี่พี่ถือกล้องให้
เอามาอยู่มาอยู่มามามา ถอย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  ถอยเด้อ ลุงพันธุ์มาแม่ มาอยู่มาอยู่เร็ว โอ้ย ขึ้นยอดแอดเช็ด
อะไรนะ
ขึ้นยอดเช็ดนี่ละ
โอ้ยโมตลอด
โอ้
จะลงมาใหม่อยู่
ตรงนี้พี่น้องเอ้ยเครื่องล้อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เออ
โอ้โหดูรอยนะฮะไม่ธรรมดานะฮะ
ลุงพันธุ์ผมพูดกับลุงว่าครับ
ว่า
ห้าวันจะเอาขึ้นให้ลุงพันธุ์นะ
ทำไมไม่รอ
ครับผม พี่เด็กเนาะคันคันนั้นแห้งนี่บ่ได้มันสิยึดล้อไว้เลย
ลุง อย่าเฮงก็เก่าอีกแบบนี้ปานปูนโอบไว้เนาะลุงพันธุ์เนาะ
ครับผม
เออ เครื่องโล่พี่น้องเอ้ยปู ปู ครึ่งโล่นะครับ
เออ
อืม
อย่าติอย่าติไปสัมภาษณ์ผู้คนขับรถสัมภาษณ์ผู้ขี่เขามาจอดได้หยัง
นี่นะครับ
โอ้ผม
ฮะ เจ้าขี่เขามาจอดหยัง
อัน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 ครบครบครบแปดนาทีป่ะ
เออก็แปดนาทีบอ
เอากันอะไรกันวะนะ
นี่ <coughs> อืม
โอ้เป็นยังไงมาดิคนสูงเป็นยังไง
นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ
อะไรก่อนนะอะไรสิ อะไรสิ
โอ้พี่น้องเอ้ยเครื่องรอผู้
ไปป่ะดิพาไปพุ่นอ่ะดับเลยเผลอ
อ่าเป็นนาทีก็เป็นนาทีสะไป ตั้งมันฮอดเป็นนาทีซะก่อน
ท่าน
เออ
ครับมี
มันฮอดเป็นนาทีเด้อบัดนี้ลุงเด้อเพิ่นว่านะ
ไปพาเพิ่นไปเบิ่ง
จำปาดง
เออฮอดเป็นนาทีซะก่อน
ไอ้ก้อนฟางล่ะจังไอ้เพิ่นเห็นจุดหม่องมันล่ะ
ครับผม
อืม
จังไอ้สั่งต่ำกำเอารถ ไปใส่
โอ้ได้ครับได้ครับ
อืม
ให้มันเสียเที่ยว
อืมไปไป เออจุบจุบอีก <laughs> โอ้ยจุบจุบอีกนะครับ เอฟ ซี
มาจุ๊บ
อันนี้อันนี้อันนี้เมื่อย
แหม
โอ้ยร้านนั้นจุ๊บๆ
พ่อเจ้าเลยนี่
นะ
อีกสามเดือนมันยังลงหัน
พากันปวดแขนในพ่อเจ้าเลยนี่
บ่เออ
เออต้อง
มันแม่นแล้วคลิป
บ่
เอาผ้าไปได้
บ่ได้ บ่ได้ ก็ว่าน้ำลุงนะว่าหามือบ่ได้ยังเอาคืนให้เพิ่นนะ
ก็ดีเป็นตัดก็
เออ ไปไปไปพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิลงมือนี่บ่ได้จะถ่ายคลิปเมื่อกี้
เอาของผมปล่อยสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะ
เออปล่อยสาธารณะ
ไปพาพี่ตั้มไปอันนั้นไปร้านนั้นไปประมาณไปหม่องที่
พี่สังอีกเนาะพี่น้องเอ้ยในรถเพิ่นน่ะนี่
ไปหม่องผลิตฟางนะ
พี่สังอีกเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เจ้านำทางก็เด้อลุงพันเด้อ
ครับ
เออ ลุงไปนำทางพี่น้องเอ้ย ลุงให้ลุงพันลุงพลให้ลุงพันพาไป ดูฟางข้าวนะครับ เอฟ ซี เนาะอยู่ในบ้านจำปาดงนะครับ อืม <coughs> นี่นะครับ เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามอีกหลั่งไหลมาตลอดนะครับ เอฟ ซี เนาะไม่เงียบเหงาเหมือนกกอกเด้อนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ หลั่งไหลมาตลอดนะครับ เอฟ ซี เราก็จะไปดูฟางอยู่พี่น้องเอ้ย กับลุงไทยบ้านนอกเด้อนะครับ <coughs> อยู่ที่จำปาดงนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับบรรยากาศตัวนี้ เอฟ ซี ก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี นี่ เราก็องค์โป่งเราก็ตั้งเทเลอร์แล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ <coughs>
อะไร
ตามลุงไทยบ้านนอกไป
อ๋อทำไมไม่ไปเอารถคะ
ไปดูก่อน
แล้วก็จะย้อนกลับมาเหรอ ก็เอาไปแล้วก็ไปเลย
ไปไหนเราไปเลย นี่ เอฟ ซี เราก็จะไปดูฟางข้าวนะครับ เอฟ ซี
จะได้ย้อนกลับมา
ตามหลังไวๆอยู่นะครับ ไปดูที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตามหลังลุงพันธุ์ไปนะครับ ไปดูฟางที่จำปาดงนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้มกกอกนะครับ